สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ หานโสดชื่อเล่นปาล์มครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับอดีตผมเคยเป็นเฟรชชี่บอยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมปี สองพันสิบสี่ ครับได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับเดิมทีอะครับผมเป็นคนชอบทางด้านเครื่องกลอยู่แล้วครับแต่ว่า ทางคณะ วิศวกรรมของ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับจะไม่มีสาขา วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์คือจะไปเปิดที่ครุศาสตร์อุตสาหกรรมวิชาที่เกี่ยวข้องอะครับ หลักๆจะเป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือการออกแบบระบบ automatic พวกนี้ครับคือจะเรียนเกี่ยวกับหลักๆเลยจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าคอม แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ครับเดิมทีผมก็ เหมือนนักศึกษาปกติทั่วไปอะครับที่กินเที่ยวเล่นปกติได้แต่ว่า เนื่องจากที่แม่ผมไม่สบายครับไม่มีคนหารายได้คือแม่ผมอะครับเออป่วยเราไม่สามารถทำงานต่อได้ครับ ผมเลยต้องออกมาทำงานเองแล้วก็มีเพื่อนชวนไปขับวินผมก็เลยไปขับวินครับแล้วก็ พอเริ่มมีตลาดนะครับทางมหาลัยเปิดตลาดให้ คนภายนอกเข้ามาทำการค้าได้หรือว่านักศึกษาที่สนใจนะครับเข้าไปทำเอาของไปขายได้ผมก็เลยสนใจว่าลองเอาขนมมาขายแล้วมัน เกิดว่าเป็นแบบรายได้มันดีผมก็เลยเลือกทางนี้ครับเริ่มจากการขับวินนะครับก็รายได้ที่ผมได้ก็ประมาณสามร้อยบาทต่อวันครับคือขับตอนเช้าก่อนมาเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนครับส่วนขนมบราวนี่ครับ คือเป็นที่นิยมมากครับในวัยรุ่นนะครับผมก็เลยลองไปติดต่อกับทาง ร้านที่ที่ผมไปรับมาครับมาขายดูแล้วมันปรากฏว่ามันก็เป็นกำไรได้ได้รายได้ดีเหมือนกันครับกำไรการทำงานนะครับก็ เหมือนเป็นประสบการณ์สอนเราในการทำงานครับคือ หลายคนที่เรียนเรียนอย่างเดียวครับบางทีเขาก็ อาจจะไม่รู้ว่าการทำงานเป็นไงนอกจากออกไปฝึกงานหรือว่าออกสหกิจเนี่ยครับคือต้องรอถึงปีสี่หรือปีห้าเลยของผมทำงานสองอย่างแล้วก็ต้องเรียนด้วยก็ต้องพยายามแบ่งเวลาจัดเวลาครับอย่างตอนเช้าก็มาขับวินแล้วก็พอถึงเวลาเรียนก็ต้องรีบเข้าไปเรียนนะครับ พอเลิกเรียนก็ขับวินอีกวันไหนมีตลาดผมก็มาขายขนมเนี่ยครับ ก็คือพอกลับกลับจากเลิกภารกิจทุกอย่างเสร็จนะครับคือต้องกลับไปทบทวนนะครับหรือว่าต้องบางวันต้องวิชาไหนที่แบบว่ามันยากจริงๆครับต้องอ่านล่วงหน้าก่อนนะครับคือเราไม่รู้ครับว่า วันหนึ่งเราจะอยู่ถึงจุดไหนบางทีเราอาจจะเคยขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิตครับแต่ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เราอาจจะลงมาจุดที่ต่ำที่สุดก็ได้ก็คือ มันจะโทษแต่โชคชะตาก็ไม่ได้ครับ คือเราต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราตอนนี้เราทำมัน ออกมาแบบไหน ก็คือ ยังไงก็ต้อง สู้ต่อไปครับ คือ ชีวิตเราไม่ได้หยุดแค่ วันนี้ครับ มันยังมีพรุ่งนี้ที่เราต้องเดินอยู่ครับ